อยากให้แนะนำวิธีการดูแลตัวเองเพื่อลดความเสื่อมหรือชะลอวัยนะครับเพื่อให้เข้าสู่วัยสูงอายุอย่างมีคุณภาพ หากมีภาวะกระดูกพรุนควรออกกำลังกายหรือไม่ สวัสดีครับ ผมหมออาร์ต นายแพทย์ชวภณ กิจหิรัญกุลนะครับ เป็นแพทย์ด้านเวชศาสตร์ป้องกันแล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพครับ หากมีภาวะกระดูกพรุนควรออกกำลังกายหรือไม่ และควรเลือกอาหารประเภทใดเพื่อไม่ให้กระดูกมีคุณภาพแย่ลง ตอบได้ตรงไปตรงมาง่ายๆเลยนะครับว่ายิ่งมีกระดูกพรุนยิ่งต้องออกกำลังกายนะ แต่ว่ามีจุดที่ต้องโน้ตไว้นิดนึงครับว่าการออกกำลังกายก็ควรจะเหมาะด้วย แล้วก็ควรจะเหมาะสมกับสภาพของร่างกายณตอนนั้นด้วยนะ เดี๋ยวนี้เทรนด์การออกกำลังกายก็ค่อนข้างมีเยอะนะครับสำหรับคนที่เริ่มมีปัญหากระดูกพรุนแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าโอกาสจะเกิดกระดูกหักก็สูง เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ยจากไม่เคยออกกำลังกายเลย จะไปออกกำลังกายหนักๆเลย อันนั้นอาจจะก่อให้เกิดปัญหาได้นะครับ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป คนที่มีปัญหากระดูกพรุนเนี่ยนะครับมักจะมีปัญหาในเรื่องของร่างกายอยู่สองเรื่องด้วยกันนะครับ เพราะข้อแรกคืออาจจะเป็นคนที่เริ่มอายุมากขึ้นใช่ไหมครับ จุดแรกเลยเนี่ยปัญหาของสมรรถภาพร่างกายก็คือสมดุลของร่างกายอาจจะไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายกลุ่มแรกที่ควรจะทำเนี่ยก็คือการออกกำลังกายที่ปรับสมดุลของร่างกายที่เป็นตัวที่รักษา balance ของร่างกายนะอย่างเช่นการออกกำลังกายประเภทกลุ่มโยคะ กลุ่มไทเก๊กนะฮะเดี๋ยวนี้ก็มีค่ายหลายค่ายนะครับที่สอนการออกกำลังกายแบบนี้นะครับก็ลองไปเรียนรู้กันได้ พวกนี้จะปรับทำให้การรักษาสมดุลร่างกายดีขึ้นได้นะหรือแม้กระทั่งการเดินนะครับพวกนี้เองก็จะเป็นตัวที่ช่วย แต่ถ้าเราจะโฟกัสกลุ่มที่สองคือการออกกำลังกายเพื่อเสริมกระดูกจริงๆเนี่ยมันจะต้องเป็นการออกกำลังกายที่มีการ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นการกดไปที่กระดูกอะครับภาษาอังกฤษคือเป็น weight bearing นะฮะคือมีการ สร้างความเครียดไปที่กระดูกเพื่อให้มันกระตุ้นการสร้างตัวความแข็งแรงของกระดูกกลับขึ้นมาใหม่นะครับก็อาจจะเป็นการออกกำลังกายหลายๆรูปแบบที่ผสมผสานระหว่าง อะไรที่มันมีการกระแทกบ้างเบาๆนะครับหรือว่าเป็นการออกกำลังกายประเภท weight training ร่วมกันก็ได้ เพราะเวลาเราอยากจะสร้างความแข็งแรงของข้อต่อของกระดูกเนี่ยจำเป็นจะต้องมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วย คีย์สำคัญที่หมออยากจะให้ให้ให้พิจารณาไว้เลยก็คือถ้ายังไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลย ค่อยๆออกค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับแต่ว่าการออกกำลังกายสำหรับคนกระดูกบางแล้วเนี่ยมีความสำคัญมากจำเป็นจะต้องทำต่อเนื่องเลย แล้วก็เรื่องทานอาหารนะครับควรรับประทานอาหารประเภทใดที่ช่วยเรื่องของกระดูก ต้องบอกว่าจริงๆกระดูกเองเนี่ยเราพูดถึงกระดูกเราได้ยินคำว่ากระดูกปุ๊บเป็นเรื่องอะไรครับแคลเซียมใช่ไหมฮะต้องไปเสริมแคลเซียมกระดูกจะได้แข็งแรง แต่จริงๆแล้วกระดูกเนี่ยมีส่วนประกอบต่างๆมากมายเลยครับหมอขอใช้รวมๆเลยนะครับว่าจะกระดูกแข็งแรงก็ต้องโภชนาการดีในทุกๆมุมเหมือนกัน โปรตีนต้องเพียงพอนะเป็นโปรตีนคุณภาพดี สารอาหารที่เป็นกลุ่มแร่ธาตุนะครับ แมกนีเซียมที่ได้จากผักใบเขียวนะฮะก็ต้องเพียงพอ แคลเซียมที่ได้จากผักสีขาวๆ หรือได้จากพวกกระดูกสัตว์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นพวกปลาเล็กปลาน้อย ได้จากนมก็จำเป็นต้องเพียงพอ พยายามบริโภคให้หลากหลายครับ เพื่อช่วยให้เราได้สารอาหารพวกนี้ครบเพียงพอ แล้วสุดท้ายการออกกำลังกายร่วมกับการบริโภคที่ดี จะช่วยทำให้กระดูกเราเนี่ยกลับมาแข็งแรงได้มากขึ้น คำถามถัดมานะครับ อยากให้แนะนำวิธีการดูแลตัวเองเพื่อลดความเสื่อม หรือชะลอวัยนะเพื่อให้เข้าสู่วัยสูงอายุอย่างมีคุณภาพ ภาษาอังกฤษน่าจะเป็นคำว่า successful aging นะฮะคือ สุขภาพดีนะครับ อายุเยอะแล้วก็ยังสุขภาพดีด้วยนะฮะ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเวลาเราอยากที่จะลดความเสื่อมของร่างกายเนี่ยมันอาจจะต้องมาเริ่มต้นที่พื้นฐานเลยนะฮะพื้นฐานคืออะไรครับ ก็คือเรื่องไลฟ์สไตล์ของเรานี่แหละครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ มีเรื่องของการรับประทานอาหารที่เหมาะสม อายุมากขึ้นเนี่ยอาหารที่เป็นพวกกลุ่มที่เป็นแปรรูปเยอะๆ หรือเป็นอาหารพลังงานสูงเนี่ยไม่ค่อยแนะนำครับ เพราะมันจะไปกระตุ้นให้เกิดความเสื่อมของร่างกาย อันที่สองคือการออกกำลังกายจำเป็นที่จะต้องทำให้สม่ำเสมอนะครับ อายุมากขึ้นออกกำลังกายอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องหนักมาก คนเข้าใจว่าถ้าจะออกกำลังกายจะต้องฟิตปั๋งมีซิกแพคนะฮะ แต่จริงๆ ถ้าเพื่อชะลอความเสื่อมของร่างกาย การออกกำลังกายระดับกลางๆ น่าจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากที่สุด เพราะออกหนักไปก็เกิดความเสื่อมต่อร่างกายได้นะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของการพักผ่อน การพักผ่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ในยุคปัจจุบันเนี่ยคนเราพักผ่อนน้อยลงมากครับ การนอนเนี่ยแนะนำให้นอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยเรานอนกันบางที หก ชั่วโมงบ้าง ห้า ชั่วโมงบ้าง แย่กว่านั้นก็คือ สาม ชั่วโมงนะทำมาทั้งชีวิต แบบนั้นการันตีได้เลยครับว่าเกิดความเสื่อมของร่างกายแน่นอน แล้วก็สุดท้ายตัวที่สำคัญมากๆคือความเครียดนะฮะ ต้องไม่เครียด คำว่าไม่เครียดพูดง่ายทำยากนะครับ อันนี้ต้องลองไปนั่งดูครับว่าเราเองเครียดหรือเปล่า ความเครียดเนี่ยหมอจะมองเป็นสองมุมครับ ความเครียดจากการที่ไม่ได้ใช้สมองเลย คือความเครียดจากการที่ว่างเกินไป อันนั้นก็เครียดนะฮะ หรือความเครียดจากการใช้สมองใช้งานร่างกายหนักเกินไป อันนั้นก็เป็นความเครียด ตรงนี้เองเนี่ยมันมีงานวิจัยโชว์นะครับว่าคนที่อายุยืนยืนอายุเกินหนึ่งร้อยปีและสุขภาพแข็งแรงเนี่ยเขามีจุดที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งเลย ก็คือพออายุมากขึ้นเนี่ยเขามีส่วนต่อบางอย่างกับสังคม คือยังมีการทำงานบางอย่างนะครับ มีส่วนช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ เขาเรียกเหมือนเป็นการเข้าร่วมกับสังคม ต้องมองอย่างนี้ครับว่าหมอมองว่ามันก็คือการที่พยายามที่จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคม แล้วให้ตัวเองเนี่ยมีคุณค่ามากขึ้น ตรงนั้นเองมันไม่ใช่เรื่องของการแพทย์โดยตรงนะครับ แต่มันเป็นตัวหลักสำคัญที่ทำให้ เรียกว่าเรื่องของความเครียดไม่เยอะนะครับ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าพอชีวิตมีคุณค่าเนี่ยร่างกายต่างๆมันก็จะกระปรี้กระเป๋าตามไป สุดท้ายก็จะเป็นตัวช่วยชะลอวัยให้ได้โดยธรรมชาติ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยที่ เดี๋ยวนี้เราคุยกันเยอะมากเลยก็คือเรื่องสารอาหารนะครับ ปัจจุบันมีการเสริมวิตามินสารอาหารเสริมมากมายที่ช่วยเรื่องชะลอความเสื่อมหมอก็ต้องบอกว่าก็น่าตื่นเต้นครับเพราะปัจจุบันเริ่มมีข้อมูลมากขึ้นว่ามันมีวิตามินสารสกัดจากหลายๆอย่างเนี่ยมาช่วยชะลอความเสื่อมระดับเซลล์ของร่างกายก็ไว้มีโอกาสนะครับใน topic ที่มีเวลามากกว่านี้ก็จะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่าเราควรจะเสริมอะไรที่มันช่วยเรื่องของการชะลอความเสื่อมของร่างกายนะ และข้อสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นปิดท้ายคำถามง่ายๆเลยว่าการเลือกตรวจเช็คสุขภาพเราควรเลือกแบบไหน เลือกแพ็กเกจไหนดีเพราะว่าในแต่ละที่เนี่ยเราก็จะมีแพ็กเกจอาจจะตามอายุบ้างใช่ไหมครับตามปัญหาบ้างต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วแพ็กเกจต่างๆที่มีในโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นแพ็กเกจที่ไว้เป็นคำแนะนำพื้นฐานครับว่าในอายุช่วงประมาณไหนควรจะตรวจเช็คสุขภาพประมาณไหนแต่ว่าในมุมที่ผมเองนะครับดูแลคนไข้ในรูปแบบของเวชศาสตร์ป้องกันเนี่ยเราก็อยากจะดูแลให้ลึกไปในถึงเรื่องของ health prevention นะครับเรื่องของการป้องกันหรือเรื่องของการโปรโมทสุขภาพด้วยนั้นหลายๆครั้งเนี่ยมันก็จะมีโปรแกรมที่ดูลึกไปในระดับที่เป็นเรื่องของสารอาหารดูลึกไปในระดับเรื่องของฮอร์โมนตรงนั้นเองเนี่ยถ้าคนไข้รู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องของโรคเล็กๆน้อยๆบ้างแล้วเนี่ยอาจจะแนะนำว่าโปรแกรมเช็คสุขภาพพื้นฐานเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับอาจจะมีการตรวจเสริมเล็กๆน้อยๆตรงนั้นเพื่อเป็นตัวช่วยตรงนี้ได้หรือบางคนเนี่ยอายุยังไม่เยอะนะครับแต่ความเสี่ยงกรรมพันธุ์ของครอบครัวมีเยอะอย่างเช่นเสี่ยงเรื่องของมะเร็งเสี่ยงเรื่องของโรคหัวใจการตรวจคัดกรองสุขภาพในด้านกลุ่มพวกนั้นเนี่ยที่บางทีเขาแนะนำให้คนอายุเยอะๆไปตรวจใช่ไหมครับอย่างที่บางทีสี่สิบปีค่อยตรวจเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกที่จะตรวจก่อนได้เพราะว่ายิ่งรู้เร็วยิ่งดูแลร่างกายได้เร็วขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองก็คงต้องมาดูครับว่ามันจำเป็นมากน้อยแค่ไหนเพราะการตรวจที่มากเกินไปในบางครั้งในอายุที่มันไม่เหมาะจริงๆนะครับความเสี่ยงมันยังไม่เกิดจริงๆก็อาจจะทำให้เราเสียเงินโดยใช่เหตุได้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับจริงการตรวจเนี่ยส่วนใหญ่สุดท้ายจะตรวจอะไรจริงๆมากน้อยแค่ไหนแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ในด้านนี้ก่อนนะครับแล้วก็มีโอกาสเราจะได้มาเลือกแพ็กเกจที่มันเหมาะสมกับตัวเราเองได้จริงๆนะครับครับและนี่ก็คือทั้งหมดของคำถามครับหากมีคำถามสงสัยเพิ่มเติมนะครับหรือว่ามีข้อมูลอะไรต่างๆที่อยากจะให้เราช่วยไขคำตอบให้นะครับก็สามารถติดต่อมาในช่องทางของโรงพยาบาลได้ทุกช่องทางเลยนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้าครับขอบคุณครับ